คุณเคยไหม แค่คิดมากไปนิดเดียว เรื่องง่ายๆ ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ บางทีไม่ใช่ว่าปัญหามันยากหรอก แต่เป็นเพราะเราดันคิดทุกอย่างพร้อมกันจนมันพันกันเอง <laughs> ผมเองก็เคยนะ มีงานง่ายๆ ที่ควรจบใน สิบ นาที แต่พอปล่อยให้ความคิดวิ่งแบบไร้ระเบียบ มันกลายเป็นพังทั้งบ่าย แบบไม่รู้ตัว หนังสือ Soft Skills for the Future มีประโยคนึงที่ผมชอบมาก ปัญหายากเท่ากับปัญหาที่ไม่ถูกแยกเป็นชิ้นๆ และมันจริงแบบเจ็บๆ ลองวันนี้เลย แค่ สอง ข้อนี้ช่วยชีวิตคุณได้จริง หนึ่ง. เขียนปัญหาให้เป็นประโยคเดียว เหมือนบีบหมอกให้กลายเป็นก้อนเดียว สมองจะโคตรโล่ง สอง. แยกให้ชัดว่าอันไหนคือข้อมูลจริง และอันไหนคิดไปเอง คุณจะเห็นเลยว่าเกือบครึ่งของความเครียดมาจากความคิดที่ยังไม่จัดเรียง ประโยคที่อยากฝากวันนี้ ชีวิตที่ชัดเริ่มจากความคิดที่ชัดก่อนเสมอ และถ้าคุณรู้สึกว่า ใช่เลย นี่แหละปัญหาฉัน รอพรุ่งนี้นะครับ ผมจะเล่าเรื่อง Communication แบบที่ทำให้พูดแล้วเข้าใจตรงกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์รับรองช่วยลดงานซ้ำ ลดดราม่า ลดผิดพลาดได้เยอะมากๆ ถ้าอยากตามซีรีส์นี้จนครบ เก้า วัน กดติดตามไว้เลยนะครับ